เป็นตัวเป็นนิดหนึ่งใช่ไหมครับเป็นตัวค่ะฝามัมมูยสิดยด้วยนะครับนี่ครับนี่คือมะมมวงอินเดียครับทำซุ้มให้อย่างดีเลยอย่างสวยเลยครับมีบวกเข้ามาแซมมะมมวงอินเดียเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับมะม่วงอินเดียถ้าเป็นมะมมวงบ้านเราก็ไม่ได้พูดถึงนะคันเลยนะครับ มามุ้ยนะครับเอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับเอาไปเอาไปพั่วหน้าค่ะเอาต้าหู้รสชาติมันจะมันมันมากมันยิ่งว่านี้สงเอกอืมอร่อยก็เป็นพืชตระกูลตระกูลถั่วอ๋อเมากินเยอะแล้วเมาแทนเหล้าได้เลยนะเนี่ย สวัสดีครับพบกับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอกำมะละสยจังหวัดกาลสศิลนะครับวันนี้เดินทางมาที่ศูนย์เรียนรู้นะครับเกษตรทฤษฎีใหม่บ้านโจดของคุณอุไรนะครับพบวันนะครับวันนี้เป็นศูนย์แปลงต้นแบบโครงการ1ไร่1นึ่งแสนนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่า1ไร่1นึ่งแสนเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวไปเจอเจ้าของแปลงครับป้า ก็มาถึงแลวครับแปลงสวัสดีครับสวัสดีครับครับวันนี้ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับพามาที่แปลงของอาจารย์อุไรเลยนะครับอาจารย์อุไรเนาะใช่ไหมครับแต่ก่อนก่อนที่จะมาทําแปลงพวกนี้ครับแต่ก่อนทําประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับแต่ก่อนก็ สวนอาหารค่ะมีสวนอาหารสวนอาหารทำห้องเช่าโอคระบธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ผันแปรเปลี่ยนเป็นแปลงเกษตรยังไงครับ<อ>คือเศรษฐกิจมันไม่ดีรายได้ลดนะคะก็รู้สึกว่ามันไม่แน่นอนก็<อ>ลเลยมาทำเกษตรหนึ่งไร่หลังบ้านปรากฏ<อ>ว่าที่เราทำมันรู้สึกว่าลูกค้าที่มาในสวนอาหารมาเป็นลูกค้าผักหลังบ้านแทน๋อ้จุดนี้นค,คือจุดเปลี่ยนใช<อ>่ไหมครับทีนี้ สนใจที่จะทำะเกษตรแบบครบวงจรก็เลยไปเข้าโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนอ,อ๋อเ<ไ>ป็นโค <ฟ S 2> รงการห <7 000. S 1> นึ่งไร่หนึ่งแสนอันนี้ก็เราเริ่มตั้งแต่ปี57ใช่ไหมครับเนื <ไป S 1> ้อที่ไไต, 5, i, ตอนนี้นะครับประมาณกี่ไร่ครับอตอนแรกทำไร่เดียวค่ะไร่เดียวโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนพิสูจน์ด้วยตัวเลขได้ได้ได้จริงหนึ่งไร่หนึ่งแสนปีแรกได้เจ็ดหมื่นค่ะปีแรกได้เจ็ดหมื่นาโอ้ปีที่สาม ได้ออันนี้คือปีที่สามได้อีกสอง0สนจากแค่หนึ่งไร่แค่1ไร่ใช่ไหมครับในการทำบัญชีปลาบัญชีรายรับรายจ่ายมีบัญชีรายรับรายจ่ายเข้ามาปีที่สต่อยอดอีกสี่ไร่ครับเราเราเห็นผลครับเราเห็นผลเราเริ่มมีความสุขกับการทำการทำเกษตรในนี้แล้วก็รายได้เรื่องอาหารการกินด้วยเนาะขยายลงปขงางล่างสี่ไร่ โดนทำแบบเกษตรผสมผสานเชิงทฤษฎีใหม่ครับค่ะอืมอเดี๋ยวเราไปดูแปลงกันครับ,รบอันนี้พิกัดแปลงนี่อยู่อยู่บ้านอะไรครับอยู่บ้านโจดค่ะบ้านโจดตำบเจ้าท่าตาบลเจ้าท่า,า,า,ทาอำเภอกำราสายอเภอกำราสยจังหวัดกาลสินนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปชมแปลงกันครับว่ามีอะไรบ้างครับปลูกอ่าโอ้ดีเป็นสระน้ำเป็นสระน้ำในโครงการหนึง่งรแสน อ,อันนี้เป็นเลี้ยงปลากินพืชอ,อันนี้ปลากินพืชมีปลาอะไรบ้างครับตัวน,นี้ที่เลี้ยงอยู่มีปลาดิ้นปลาตะเกียนนะคะปลายี่สกปลายี่สก์มีปลาปลานิน่นโอ้มีปลาธรรมรชาติทั่วไปธรรมชาติทั่วไปอ๋ออันนี้อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คือ <c oughs> ไม้ไผ่ที่มันตายยกรังอะคะ่ะที่มันตายเป็นฟองฟองเราก็เลยมาประยุกต์ว่าเออทำให้มันมีเสียง ทำให้มีเสียงเป็นดนตรีธรรมชาติไปด้วยโอ้นี่มีไก่ด้วยครับมีเรียงไก่นะครับพื้นที่อันนี้จะเป็นเป็นเกาะเล็กๆเกาะลเม็กเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานหนึ่งงานจะแบ่งส่วนเป็นเล้าไก่ไข่ตรงนี้ห้าสิบตัวเล้าไก่ไข่ตรงนั้นก็ห้าสิบตัว นี้จะเป็นเป็ดบาบาลีมีเลี้ยงเป็ดเลยนะครับมีไก่มีไก่ไข่ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเป็ดค่ะอันนี้เป็นเป็ดอันนี้เป็นไก่โอ้ไก่ไข่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยตัวค่ะเป็ดบาบารีตรงเกาะนี้ตอนนี้ตรงนี้มีสองรุนร้อยห้าสิบตัวร้อยห้าสิบตัวที่เลี้ยงอยู่เราซื้อเราซื้อพันธุมาใช่ไหมครับไม่ว่าซื้อพันมีทั้งเพาะพันเองเพราะพันเองเพราะว่าเพาะพันเองมันไม่พันมันไม่พันเพราะว่า ที่เป็นประธานกลุ่มของตำบลเจ้าท่าก็เลยมีมีเครือข่ายแล้วก็ทำตลาดรอบก,กันสมาชิกก็ส่่งเนี่ยค่ะเราบางทีเราก็จะเอาเป็ดของเราที่เราเพาะด้านเชื่อนก่อนนี่นะครับเลี้ยงเป็ดบาบาล่นะครับน,น,นี่ก็เป็นแบบผสมผสานปลูกทั้งผลไม้ทั้ง พืชผักสวนครัวนะครับมะนาวนี่ก็แซมไปเนาะตามเกาะนี่ต่างๆโอ้โหมีน้อยหนามีอ่าไผ่หวานอันนี้ไผ่หวานนะครับอันนี้เคยออกออกหน่อเลยครับเนี่ยอันนี้ไปเรื่อยๆค่ะกินได้ตลอดมีมีอยู่ครับมีอยู่กินได้ตลอดเลยครับอหมือนไก่น้ําด้วยนะตรงนี้นี้จะเป็นข้ออนุบาลอนุบาลทั้งเป็ดทั้งไก่เลยค่ะอทำข้อแยกออกมา เป็นข้ออนุบาลน่ครับเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดพยายามจะไม่ให้พื้นที่ว่างปลูกได้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปชมฝั่งนู้นกันครับอันนี้เข้ามาที่เกาะกลางนะ่ที่เกาะกลางเดี๋ยวข้ามสะพานครับนี่นจะมีเครื่องดนตรีแบบธรรมชาติเดี๋ยวเราไปชมฝั่งนี้ครับ อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยอันนี้ต้นผู้ม่วงหาวมะนาวหงมะม่วงหาวสีเขียว,ยวโอ้มีกะเพราครับครบจริงจริงแผงจะเป็นน้อยหนานี่ครับมีผลไม้ด้วยครับหลักเป็นน้อยหนาอันนี้ปลูกน้อยหนาฝั่งมือจะเป็นไผ่กิมซุงไผ่กิมซุงเป็นแนวข้าวอินทรีย์ค่ะ อ๋อไม่ไม่ใช้สารเคมีใช่ไหมครับใช้สารเคมีน,นี่นนไงลกูกอืนน้นอนะครับกกระชังปดุมีกระชังปลาดุกเนาะอันนี้เป็นเน,นื้อแ,แดงนี่ค่ะเนื้อแดงมันมันขายได้ไหมครับหรือว่าเรา,าได้ค่ะอ๋อเนื้อแดงนี่เป็นอาหารเป็ดอาหารไก่อาหารหมูอ๋อแล้วก็ใส่ต้นไม้เพื่อถัก เป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้ง,งอาหารสัตว์ก็ได้ย่างหอยเชอรี่ด้วยค่ะอ๋อมีหอยเชอรี่ด้วยครับอันนี้น่าจะเห็นเป็นไข่นใชนะ่ไหมครับไข่หอยเชอรี่ครับกรบชังปลาดุกก็มีไม้อดอกทำมากี่ปีแล้วครับตอนนี้เ็ปีเข้าปีที่เ็แล้วนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรอยู่นะครับเจ็ดปีนะครับโอ้มีเสียงปลาโอ้เสียงปลาด้วยครับปลาเยอะพอสมควรเลยนี่ครับก็จะมีมะละกอกล้วยครับอันนี้จะเป็นมะขามเปรี้ยวฝั่งนี้มะขามเปรี้ยวฝั่งนี้เราใช้กล้วยเป็นที่เลี้ยง นี่คือวิธีการใช่ไหมครับปลูกมะขามไปแล้วก็กล้วยเป็นพี่เลี้ยงอ,อ๋อนี่ครับมีพริกครบทุกอย่างครับพืชผักสวนครัวตะไคร้พริกแบบผสมผสานจริงครับนี่เป็นนาข้าวนนเป็นสิ่งดอกไม้ให้คนเข้ามาฝั่งนี้มาเซลฟี่อ,อ โครงสร้างของแปลงหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะครับซึ่งประสบความสำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้ลแล่ะร้อยกองอ,อันนี้ปลูกริมคนาแล้วตนะั้งแต่นี่ยันนู่นเลยครับเ,เราไปดูฝั่งนู้นนะครับทีนี่เราประกวดได้องชนะเลิศอ,อนันดับหนึ่ง เกษตรขาไรนาสน่วนผสมโอ้โของจังหวัดกาฬสินใช่ไหมครับได้รองอันดับหนึ่งเลครับแล้วก็ประวกะรรระวดเป็นครูบัญชีครับประกวดบัญชีได้รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดกาลสินปีหกศูนย์นะคะก็ปีห3สามก็ไปได้ระดับภาคระดับภาคอีกโอ้โหจามีครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับอันนี้เป็นหลุมพอเพียงนี่หลุมพอเพียงนี่คือไปเรียนรู้มาจากพระรา์มหาสุภาพ อ,อ,อยู่ที่กุชินาราย5าาปีแล้วค่ะก็ไม่ิ้งโครงการท่านค่ะดีมากค่ะเป็นยังไงบ้างครับไอไอหลุมพอเพียงเนี่ยครับเราเริ่มจากอะไรยังไงครับหลุมพอเพียงคือการที่ใช้ต้นไม้หลากหลายชนิดเพื่อที่ว่าให้มันเกื้อกูลกันโดยมีที่เลี้ยงคือต้นกล้วยเนี่ยค่ะตรงกลางลแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อบังแสงให้ลำไรใช่ไหมครับอืมแล้วก็เป้าหมายหลักก็คือจะเป็นไม้สศรษฐกิจที่อยู่ในหลุมเพียงหลุมละหนึ่งต้นหลังจากนั้นผ่านไป5ปีเราก็จะได้เป็นไม้ป่าเศรษฐกิจค่ะนี่ครับวิธีการปลูกหลุมเพียงชะอมนี่ครับครบเลยชะอมก็มีให้กินใช่ไหมบวบก็มีนะครับบวบก็มี ครบจริงๆครับแปลงนี้พืชผักสวนครัวอันนี้มีมีต้นกาแฟได้ครับเนี่ยพึ่งพิ่งเริ่มปลูก<ม>ใช่ไหมครับไม่ไม่ถึงเดือนนะต้นกาแฟครับฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้เป็นสแตนสหพลฟาร์มนะครับเนี่ยอันนี้เป็นฟาร์มอะไรครับ เลี้ยงไก่เป็นไก่มีทั้งไก่ไปดูหางดำไก่พึ้งเมืองผสมเลยต่างๆแล้วก็มีค่ะตอนนี้อยู่ที่ร้อยร้อยเจ็ดสิบตัวเริ่มเริ่มต้นใหม่ๆเราเราเลี้ยงประมาณกี่ตัวครับห้าสิบตัวตอนนี้ร้อยกว่าตัวแล้วจะเลี้ยงที่นี่จะเลี้ยงเป็ดบาบารีเป็ดเทศไก่ไปดูหางดำไก่ไทยเป็ดไก่จะเลี้ยงรอบละสองร้อยตัวปีหนึ่งสามรอบค่ะสามรอบนะครับรอ ขายได้ตลอดได้ไหมครับขายขายทุกวันนะครับไก่จะอยู่ที่อย่างต่ำที่วันละ1,000บาทวันละ1,000บาท 1, ในการขายไก่โอ้โหไก่ขายไก่ขายเป็ดเนียค่ะเห็นไหมครับท่านผู้ชมเลี้ยงไก่ก็ได้ขายเหมือนกันนี่เป็นหงส์เป,เ,ปเป็ดนะครับจะให้มาดูหมูอ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูหมูกันนะครับ อันนี้ก็เป็ดบาบารีอ๋อนี่ม,มีมีบัญชีต้นทุนอาชีพที่นี่ทุกอาชีพทุกประเภทจะมีบัญชีลงไว้เรียบร้อยต้น,น<ไ>บัญชีกำไรการคิดกำไรขาดทุนจากการประกบอบอาชีพดูครับท่านผู้ชมแต่ละอย่างค่ะคิดบัญชีทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นรอบเป็นรอบอมไม่ได้เป็นตีค่ะเอ๊ะเป็นรอบอันนี้เฉพาะแม่พันหนึ่งตัวก็จะได้กําไรอยู่ที่แปดพันเจ็ดร้อยบาทซื้อมาครั้งแรกนี่ตัวเท่าไหร่นะครับตัวละหนึ่งพันบาทค่ะหนึ่งตัวหนึ่งพันบาทหนึ่งตัวหนึ่งพันบาทอ๋อนี่ครับมาดูอันนี้คืออันนี้ตัวละหนึ่งพันด้วยครับหรือว่านนราคาสูงแล้ว พันสองถึงพันห้านะครับอันนี้หมูได้เกือบสามเดือนแล้วค่ะเหมือนหมูป่าเลยเนาะใช่ไหมครับมันเป็นลูกผสมลูกผสมใช่ไหมฮะอันนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ลูกหมูป่าอาหารนี่เราให้อะไรกับหมูป่ารจะเป็นเศษอาหารเศษผักเศษวัสดุก็อยู่ในในแปลงเราอยู่แล้วใช่ไหมครับผสมข้าวนิดหน่อยค่ะ สมรำข้าวนิดหน่อยอคือไม่ใช้หัวอาหารแปงของเราจะเน้นวิธีการใช้ลดต้นทุนจะใช้วัสดุวัสดุเหลือใช้ในแปลงค่ะทุกอย่างเลยครับแปลงนี้ปีนี้เพิ่งไปประกวดสมมาิที่ชุมชนดีเดนม,มามก็ได้ที่หนึ่งของจังหวัดกรสิน์ ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินประกวดระดับภาคได้ที่หนึ่งของภาคมาเรียบร้อยได้ที่หนึ่งของภาคเรียบร้อยนะครับโอ้โหสามนาที่ของสำนักงานกรมพัฒนาชุมชนเห็ดมีไก่นะครับอ,อันนี้สัตว์ค่ะอันนี้มอนเบอร์รี่ ใช่ไหมครับมอนบุรีมีครบพร้อมไหมครับมลาเล่ค่ะร่ปปมอ่ารูปปถมปมอหนอตัวยังตัวเล็กอยู่อันนี้ตัวประมาณสักถึงโลไหมครับประมาณโลค่ะประมาณโลหนึ่ง แปลงทุกที่นะครับมีบัญชีครบค <ใน S 1> ร้องนะครับรบ,บัญชีต้นทุนเ,เท่าไหร่มีค่าวอ,อาหารเป็ดนะครับค่าแรงตัวเองโหค่าแรงแพงนะครับอยู่นี่ห้าร้อยบาทเลยนะคา<อ>่าแรงสิบสองอาชีพเนี่ยนะครับอยู่ในแปลงเดียวกันโอ,โ,อโอ้เสียงรั่นเลยครับเราไปดูครับ อันนี้คือเป็ดอะไรนะครับพันไข่เรีย้ยงอย่างครับมันกลัวเราฮะเรื่องอย่างไป็ไครครไไดพันไข่นลควเบเราไปดูฝั่งนู้นกันครับ ็นแหนแดงค่ะแหนแดงแหนแดงที่บอ่ขบอขนาดบ่อขนาดห้าสิบเมตรนะคะยาวจากนี่ถึงนู่นบอ่อนี้จะเลี้ยงอยู่สามอย่างคือผิวผิวน้ำนี่จะเป็นแหนแดงลงลงไปจะเป็นหอยคฉลีอ่อ๋อมีหอยชลี่อีกนะครับล้วสุดนี่จะเป็นหอยหอยขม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 คือเอาไว้ประกอบอาหารแล้วก็ขาย<อ>ส่วนหอยชฉลี่นี่จะเป็นอาหารเป็ดค่ะแหนแดงนี่จะเป็นอาหารไก่ อาหารไก่แล้วก็เป็นปุ๋ยอสารพัดประโยชน์จริงครับใช่ค่ะนีก้อนนี้ก็ใล่ปุ๋ยนี้ค่ะตากแห้งก่อนแล้วก็มาใส่นือแดงนะครับม,มีผล,ลไม้นี่ก็ฟลั่งเยอะมากเยอะมากเลยครับปลูกแบบผสมผสา,านีจริงครับอยากกินอะไรก็ให้ปลูกอย่างนั้น อันนี้คืออันนี้ตรงนี้คือแปลงผักแปลงผักเราที่เป็นผักแค่ใช้แสลมอแต่ที่นี้ช่วงนี้ก็คือมหาวิทยาลัยเขาก็มาแล้วเขาก็จะเอาโรงเรือนมาลงทํางานที่ใจร่วมกับเรามีนักศึกษาเข้ามาใช่ค่ะที่เที่ก็เลยไม่ได้ปรับปรุงเพราะว่าจะต้องได้รื้ออยู่แล้วโอ้ครับ อันนี้อันนี้ผักอะไรนะฮะอันนี้กุยช่ายค่ะกุยช่ายที่เราผัดที่ว่าผัดจานหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบบาทก็ได้ครับค่ะร้านอาหารขายได้ตลอดอ๋อผสมภานจริงครับของที่นี่ก็คือมันยังไม่มีห้องเรือนเพราะวคนมันจะลำบากในการสุกผักเพราะว่าเพราะว่าน้ำมันเยอะเนาะใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นหอมครับไม่ได้ผลเราก็เลย ุยกับทางมอที่เขาเข้ามาดูแลก็มาคุยก็จะทำโครงการทำร่วมกันแล้วก็กลุ่มด้วยค่ะทางวิทยาดูแลทั้งกลุ่มเลยก็มีมีนักศึกษาเข้ามาศึกษาอยู่ตลอดเลยครับศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยนักศึกษาเข้ามาตลอดค่ะอาจารย์มหาวิทยาลัยก็มาทํานิพ<อ>นธ์ร่วมกับเรามาฝังตัวกินนอนอยู่นี่นเลยใช่ไหมครับรเกษตรกรทั่วไปก็เข้ามาเดือนหนึ่งก็ ไม่ต่ำหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกว่า <100 S 1> <100. S 2> คนโอ้ยที่ต่ำหน,นึ่งร้อยคนนี่ครับแล้วช่วงนี้ที่กำลังทำโครงการใหญ่ก็คือที่ทำโครงการโคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดลใช่ไหมครับโคกหนองนาโมเดลเป็นแปลงต้นแบบสิบห้าไร่ ก็ท่านพัฒนาการจังหวัดก็เพิ่งมาเปิดไปท่านผู้ว่าก็มาเป็นครั้งที่สองเรียบร้อยอามอมาชิกออฟเรียบร้อยโอ้โหผู้ว่ามาเลยใช่ไหมครับเนี่ยผู้ว่ามาเลยค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูโคกหนองนามโมเดลกันนะครับใช่ค่ะอ,คอ่ะาได้วนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวขอฝากนะครับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับฝากกด u ั s c ไ i b ์ด้วยนะครับเพื่อนๆน,นะครับแล้วก็แล้วก็วันนี้นะครับเราคงลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ